สวัสดีนะครับผม <coughs> สวัสดีครับวันนี้ จะมาพูดถึงผู้เข้าถึงธรรมนะครับ ผู้ที่บอกว่าเข้าถึงธรรมนะครับ ท่านนั้นเข้าถึงจริงๆหรือ บอกว่ารู้บอกว่าบรรลุ บอกว่าเข้าใจ บอกว่ารู้ถึงธรรมแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะมาพูด ถึงธรรมข้อหนึ่งนะครับ ธรรมครับธรรมข้อนี้คือข้อที่ผู้ที่คิดว่าถึงธรรมดูหมิ่นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ผู้ที่คิดว่าตัวเองนั้นรู้แล้วบรรลุแล้วรู้แล้วบรรลุแล้วเข้าถึงแล้วละแล้วสละแล้วนะครับ ผมจะพูด จะ กล่าวถึงธรรมข้อนี้ ธรรม ดูหมิ่นนะครับผู้ที่ บอกว่าอ้างว่าอวดว่าเข้าถึงธรรมแล้วนะครับ มีคนหลายคนนะครับ มีหลายอาจารย์มีหลายคนมีหลายอาจารย์อย่างมากนะครับที่ เคยได้ยิน บุคคลเหล่านี้นะครับตำหนิองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตำหนิเรื่องใดครับตำหนิเรื่องว่า องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับไม่ รู้จักพระพุทธรูปนะครับไม่รู้จักพระพุทธรูปนะครับ เขากำลังเข้าใจผิดนะครับ องค์สมเด็จ ที่ว่าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่รู้จักพระพุทธรูป ผมขอบอกแบบนี้นะธรรมข้อนี้นะครับเพื่อทำดูหมิ่นนะครับดูหมิ่นนะครับผู้มีพระภาคเจ้านะครับ ทำไมถึงบอกว่าดูหมิ่นนะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับบุคคลจำพวกนี้นะครับอ้าง นะครับบอกอ้างพูดประกาศนะครับว่าเข้าใจธรรมบรรลุธรรมหรือว่ารู้ธรรมสำเร็จแล้วละแล้ววางแล้วเลิกแล้วนะครับ แต่สังเกตไหม บุคคลเหล่านี้กับ พูด มีของกูอันนั้นของกูอันนี้ของกูอันนั้นของทั้งที่เรื่องธรรมะเนี่ยนะครับธรรมเนี่ย คือละวางไม่มีสิ่งใดเป็นของตนนะครับ นะครับมาพูด ฟังเรื่องการดูหมิ่นพระพุทธเจ้าที่บอกว่าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่รู้จักพระพุทธรูป บางคนก็บอกว่าพระที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่รู้จักพระพุทธรูปเพราะว่าพระพุทธรูปนั้นสร้างทีหลังหลังจากที่สมเด็จ สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปรินิพพาน นะครับ ไปแล้ว300ปีบ้าง500ปีบ้างนะครับ ผมนะครับจริงๆแล้วเนี่ย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านบรรลุ ท่านสำเร็จนะครับ รู้ด้วยญาณรู้ทุกสิ่งด้วยญาณหมดแล้วทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตข้างหน้าอีกเป็นหมื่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 นปีนะครับ ข้างหน้านะครับย้อนหลังไปไม่รู้กี่กับกี่กันนะครับ ท่าน ขึ้นสวรรค์ในขณะที่ พระองค์ท่านมีชีวิตอยู่นะครับขึ้นสวรรค์ได้ไปนรกได้นะครับจะไปไหนก็ได้นะครับท่านรู้ว่าในโลกนี้มีกี่ทวีปนะครับ ถึงได้มาบอกเราเนี่ยท่านไปปามาส พวกท่านที่ว่าพระองค์ไม่รู้จักพระพุทธรูปไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตไม่รู้จักอะไรเนี่ยนะครับ ท่านรู้ได้อย่างไรนะครับท่านไปปามาสได้ไงขนาดท่านยังรู้ว่า มีโลกกี่โลกเทวดาเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะครับ รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอีกกี่พันปีจะมีใครเกิดนะครับ ท่านเป็นอย่างไรมาแสดงธรรมให้พวกท่านนะครับได้ศึกษาได้มาอ้างว่าบรรลุนะครับ และท่านรู้ได้อย่างไรมาปามาสมาดูหมิ่นท่านได้ว่าไม่รู้จักพระพุทธรูปนะครับ สมัยองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุธรรมแล้วนั้นนะครับเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ ผู้รู้แจ้งแล้วนะครับเอาเป็นผู้รู้แจ้งนะครับ ท่านนะครับ ก็มีคนเคารพรักนะครับที่อยากให้ไปอยู่ด้วยอยากให้ไปอยู่ที่เมืองนั้นอยากไปอยู่ที่เมืองนี้นะครับ อยากให้ไปอยู่ด้วยนะครับ ก็มีคนหลายหลายคนนะครับที่ศรัทธาที่รักเคารพนะครับ อยากจะให้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไปอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ไปนะครับ เพราะว่าท่านละท่านสละละวางแล้วนะครับมาเผยแผ่นะครับเพื่อให้ผู้คนรู้จักทางพ้นทุกข์นะครับ จากที่ตัวพระองค์เองนั้นได้รู้นะครับ ได้ไป ปฏิบัติมาแล้วสำเร็จมานะครับรู้แจ้งแห่งทางพ้นทุกข์ นะครับท่านก็ได้มาบอกตามลำดับนะครับ ผู้ที่ท่านเคยฝึกตั้งแต่เป็นสิทธัตถะนั้น ได้สัญญาไว้ว่าถ้าสำเร็จให้มาบอกก่อนท่านก็มาบอกตามสัญญานั้นนะครับพอสำเร็จแล้วนะครับก็มาบอกทุกคนว่าพระองค์ไม่ใช่สิทธัตถะแล้วนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งแล้วนะครับเป็นพุทธะนะครับพุทธะก็คือสำเร็จแล้วคือไม่มีสิทธัตถะแล้วเป็นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ ท่านรู้หมดนะครับในสมัยพุทธกาลนั้นนะครับเมื่อพระองค์สำเร็จแล้วนะครับรู้แจ้งแล้วนะครับ ก็มีผู้คนเนี่ยนะครับ ขออนุญาตสร้างองค์แทนคือตัวแทนเนี่ยเป็นรูปแกะจากไม้มั่งปั้นจาก ดินมั่งอะไรเงี้ยนะครับมีเยอะแยะเลยที่ขออนุญาตนะครับ พระองค์ก็อนุญาตและมีผู้ที่ไม่ขออนุญาตก็ยัง สร้างก็มีนะครับด้วยจิตใจสะอาดบริสุทธิ์นะครับแต่ทำไม พระองค์จึงไม่บัญญัติลงไว้นะครับในธรรม นะครับในการชี้แนะธรรมหรือว่า ผู้ที่จะเขียนธรรมที่ท่านบรรยายที่ท่าน แนะไว้ชี้แนะไว้เนี่ยลงไว้ใน สมุดลงไว้ในบันทึกนะครับบันทึกนะครับเกี่ยวกับธรรมนะครับ เพราะว่า พระองค์นั้นไม่ต้องการให้ผู้คนทั่วโลกทั่วไปนะครับมายึดที่ ตัวองค์ตัวพระองค์เอง นะครับเพราะว่า ถ้าผู้คนมายึดที่ตัวพระองค์นั้น ก็จะไม่รู้แจ้งได้คือจะไม่บรรลุธรรม จะเข้าถึงไม่ได้ นะครับท่านเลยไม่ให้บัญญัติเอาไว้พระอานนท์เนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดและเป็นผู้ที่จดเป็นผู้ที่เขียนอะไรบันทึกอะไรไว้นี่เยอะสุดคือรู้สุดเพราะ อยู่กับพระพุทธเจ้านะครับ มานานนะครับเป็นพระองค์ที่ใกล้ชิดองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สุดนะครับแล้วเป็นผู้ที่ได้เขียนนะ ได้บอกให้ได้เขียนนะครับ ธรรม นะครับธรรมะที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมากที่สุดนะครับที่เขียนไว้ให้เรานะครับ ที่พระองค์ได้แสดงธรรมพระอานนท์ก็บันทึกตามจดจำนะครับก็มีพระหลายรูปนะครับแต่ว่าพระอานนท์นี่เป็นหลักนะครับ ทีนี้ผู้ที่ปรามาสดูหมิ่นพระองค์นะครับมีหลายคนเลยนะครับมีหลายอาจารย์ผู้ที่โด่งดังก็มีนะครับ มีหลาย ทั้งฆราวาสทั้ง พระทั้งชีทั้งเถรเณรชีนะครับนักบวชนักปฏิบัตินะครับก็มีหลายผู้หลายคนที่บอกพระพุทธเจ้าไม่รู้เลยไม่รู้ว่าไม่รู้จักพระพุทธรูปนะครับไม่รู้จักพระพุทธรูป ท่านรู้ได้อย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านรู้แจ้งหมดแล้วนะครับรู้ว่าจะมีคนอย่างท่านมาตำหนิ รู้ว่าจะมีคน ที่เป็นพระสงฆ์มาตำหนิ รู้ว่าจะมีฆราวาสคนบุคคลนี้จะมาตำหนินะท่านเลยแสดงธรรมเผยแผ่ไว้เพื่อให้คนได้มองเห็นว่า พระหรือผู้แสดงธรรมหรือผู้สอนธรรมคนนั้นน่ะพูดจริงหรือไม่จริงนะครับ ที่พระองค์ไม่ให้ยึดตัวพระองค์เพราะถ้าผู้คนมัวแต่มายึดตัวพระองค์ไว้นะครับ ก็จะไม่เห็นธรรม นะครับแต่ถ้าผู้คนศึกษาธรรมคำ ที่พระองค์บอกไว้ที่พระองค์ชี้แนะไว้นั้นจะถึงธรรม นะพระองค์เลยพูด ไว้ว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็ถึงพระองค์นะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็ เห็นพระองค์ นะ ผู้ใดเข้าถึงธรรมผู้นั้นก็เข้าถึงพระองค์แต่พวกที่แอบอ้างหรือพวกที่กล่าวอ้างกลับมาพูดว่าพระองค์ไม่รู้นั่นคือพวกที่ไม่เข้าถึงธรรมและไม่เข้าถึงพระองค์แต่เอาธรรมของพระองค์มาอ้าง นะครับอ้างเพื่ออะไร เพื่อ ตัวเอง มาเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะครับ นั่นคือยังไม่เข้าถึงธรรมนะครับ เพราะจุดมุ่งหมายเนี่ยของพระพุทธองค์ ต้องการให้ผู้คนรู้ทางนะครับรู้ทางนะครับ พ้นทุกข์นะครับพ้นทุกข์ถ้ายึดรูปพระองค์ก็จะเป็นทุกข์ เพราะรูปองค์รูปแทนองค์เรียกว่ารูปแทนองค์จะไม่สามารถทำให้พ้นทุกข์ได้จะมามากราบไหว้กราบไหว้กราบไหว้มันพ้นทุกข์ไม่ได้ครับ แต่ธรรมของท่านต่างหากที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้นะครับ พระองค์เนี่ยมีฤทธิ์นะครับมีทั้งฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศไปไหนต่อไหนได้ทุกพระองค์เองนะครับแต่พระองค์ไม่เคยทรงแสดง นะครับไม่เคยทรงโอ้อวดนะครับไม่เคย ทรงพูดไม่เคยอวดไม่เคยอวดนะครับ เวลามีนะครับเวลามีนะ เหตุจำเป็นจริงๆขึ้นมาก็ใช้ให้พระอานนท์และพระโมคคัลลาให้ใช้พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรนะครับที่เป็นสาวกซ้ายขวานั้นนะประจำนั้นนะครับนะ เป็นผู้แสดงอิทธิฤทธิ์แต่ว่าไม่เคยให้แสดงพร่ำเพรื่อนะครับนะ ถ้าสาวกองค์ไหนเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พระองค์จะเตือนเพราะไม่ให้ผู้คนไปยึดกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เพราะการปฏิบัติธรรมนั้น จะได้อานิสงส์ของฤทธิ์มาด้วยนะครับนะทุกผู้ทุกองค์นะครับ เมื่อเพราะธรรมคือเป็นจุดเริ่มต้นของการดับทุกข์และได้อานิสงส์แห่งการมีฤทธิ์มาด้วยนะครับ พระองค์จึงไม่บัญญัติเรื่องฤทธิ์ไม่ให้แต่มาเตือนไว้ให้ว่าคนนั้นแสดงอิทธิฤทธิ์แบบนั้นท่านก็จะเตือนไม่ให้ยึดถือก็จะห้ามไม่ให้พระสงฆ์ นะครับ ไม่ให้พระสาวกของท่านแสดงฤทธิ์ ไม่ให้ยึดเพราะถ้าผู้คนไปยึดฤทธิ์ก็จะไม่ ไปยึดอิทธิฤทธิ์ก็จะไม่ศึกษาธรรมมัวแต่ไปกราบไหว้อิทธิฤทธิ์ นะครับหรือถ้ามีรูปแทนพระองค์ก็จะมัวไปกราบไหว้พระองค์ เห็นไหมครับสมัยก่อนเนี่ยเขารักเขาเทิดทูนมากกว่าคนยุคนี้อีกนะครับ เขารักด้วยหัวใจนะครับเขาศรัทธาด้วยหัวใจเขาถึงบรรลุธรรม นะ แต่ผู้ศึกษาธรรมนะครับหรือผู้ อ้างว่าปฏิบัติธรรมทุกวันนี้นะครับเข้าถึงพระองค์ไม่จริงจึงบรรลุธรรมไม่จริงแถมยังมาดูหมิ่นพระองค์ท่านนะครับ นะครับบอกอย่างโน้นบอกอย่างนี้ว่าไม่รู้จักธรรมพระพุทธเจ้าไม่รู้จัก พระอะไรนะครับไม่รู้จักพระพุทธรูป เขาพระองค์ท่านน่ะรู้แจ้งแล้วรู้แจ้งหมดทุกสิ่งแล้วนะครับรู้ว่าจะมีคนชั่วมายังไงนะครับรู้ว่าจะมีพระดีมีองค์ไหนบ้างเป็นอย่างไรบ้าง จะรู้ว่าจะมีพระองค์นี้มาว่าตำหนิท่านจะรู้ว่าจะมีอาจารย์คนนี้มาว่าท่านรู้ว่าจะมีฆราวาสคนนี้มาว่าท่านกล่าวนั่นท่านรู้ว่าคนนี้นั่นรู้ไม่จริง เพราะว่า ผู้คนเหล่านั้นอ้างเฉยๆแต่ไม่เข้าถึงองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและไม่ได้เข้าถึงธรรมจริงๆนะครับ รู้แจ้งทุกสิ่งแล้วท่านเลยเผยแผ่ธรรมให้ผู้คนทั่วโลกทุกศาสนาได้รู้นะครับ เมื่อผู้นั้นที่แอบอ้างนะครับ บอกว่าปฏิบัติธรรมนะครับแต่ปฏิบัติแบบไหน นะครับผู้คนก็จะมองเห็นนะครับ จะได้รู้ว่าเอ้าพระองค์นั้นมันผิดนี่นะครับอ้างว่าเข้าถึงธรรมอ้างว่าปฏิบัติธรรมแต่ ไม่เห็นเป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ แสดงธรรมไว้แต่เอาธรรมของพระองค์มาอ้างเพื่อประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ จำไว้ครับ ที่พระองค์ไม่ให้เอารูปแทนพระองค์เมื่อสมัยนั้นบัญญัติไว้ในนะครับในเขาเรียกการแสดงธรรมหรือธรรมะของท่านนะครับหรือว่าพระไตรปิฎกหรืออะไรก็ช่างนะครับ ไม่ให้บัญญัติไว้ไม่ให้เอาฤทธิ์บัญญัติไว้นะครับมีแต่โดนติเตียนจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ไม่ให้แสดงฤทธิ์เพื่อไม่ให้คนไปยึดอิทธิฤทธิ์นะครับเพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะได้ฤทธิ์มาด้วย ฤทธิ์ก็คือผู้รู้ผู้ตื่นก็จะได้ทุกอย่างมาด้วยก็เป็นอานิสงส์นะครับ พระองค์ไม่ให้ยึดรูปพระองค์เพราะทั้งฤทธิ์และรูปพระองค์นี้ จะไม่ทำให้ละได้ จะไม่ทำให้เข้าถึงธรรมได้นะครับการแค่พูดว่าเก่งการแค่พูดว่ากูดีการพูดก็คือการอวดอุตริ เพราะสิ่งเหล่านี้จะไม่มีใน พระธรรมไม่เคยสอนนะครับไม่เคยมีนะครับไม่มีนะครับไม่มีในการแสดงธรรมนะครับ อันนั้นของกูอันนี้ของกูนี่คือไม่มีนะครับไม่มีนะครับ พระองค์เนี่ยต้องการให้ผู้คนปฏิบัติถึงจะบรรลุธรรมได้นะครับไม่ใช่ไปกราบไหว้พระองค์นะครับ พระองค์เนี่ยจะใช้ธรรมสอน ทั้งดูนะครับว่าพระองค์เนี่ยทำ ปฏิบัติกิจทุกวันนะครับ ปฏิบัติ เป็นแนวทางขนาดเป็นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเช้าบิณฑบาตนะครับเดินมาถึงสายฉันข้าวฉันข้าวเสร็จก็สอนเรียกชี้แนะสาวกนะครับ ชี้แนะสาวก ว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแสดงธรรม พอกลางคืนพระองค์ก็ แสดงธรรมกับเหล่าเทวดาปุจฉาวิปัสสนาวิสัชนาก็คือการตอบโต้นะครับ การพูดคุยกับเหล่าเทวดาท่านขึ้นไปถึงอินทร์ พรหมยมยักษ์ยมโลกหมดรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ท่านกลับไปปรามาสท่านว่า ไม่รู้จักพระพุทธรูปไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตไม่รู้จักว่าสมัยนี้ต้องใช้อะไรสมัยนั้นกับสมัยนี้สมัยมันลำบากกว่าสมัยนี้อีกครับนะ มันลำบากกว่าสมัยนี้ยิ่งนักสมัยนี้มันแสนสบายเลยนะครับกิเลสเยอะนะครับสมัยนั้นนี่คือปฏิบัติจริงปฏิบัติจังเลยเพราะว่า ต้องทุกข์ต้องทรมานต้องดับทุกข์ต้องหาวิธีทุกอย่างกว่าพระ พุทธองค์ท่านจะเป็นผู้รู้แจ้งได้เนี่ยนะครับ เพราะความเพียรเป็นหลักนะครับ เพียรพยายามเป็นหลักนะครับแต่ผู้ที่มาศึกษาธรรม นะครับหรือมา ปฏิบัติธรรมกลับเอาธรรมของท่านมาอ้างนะครับว่าข้าเก่งอย่างโน้นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าละรู้ไหมละอย่างไงคำว่าละ รู้ไหมคำว่าละ เข้าถึงแล้วรู้ไหมว่าเข้าถึงคืออย่างไรนะครับ สำเร็จแล้วรู้ไหมว่าสำเร็จเป็นยังไงท่านเหาะเหินเดินอากาศได้ไหมลองดูสินั่นคือเป็นอานิสงส์ที่ได้มาลองทำให้ผู้คนดูเลยถ้าท่านประกาศว่าท่านสำเร็จจริงๆนะครับ ตัวไม่สาวกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีองค์ไหนที่ประกาศว่าตัวเองบรรลุนะไม่เคยประกาศนะไม่เคยมาแสดงไม่เคยมาอวดอ้างไม่เคยมาแอบอ้างนะครับ นี่นะครับทำไมพระองค์ท่านถึงไม่ให้ผู้คน กราบไหว้รูปแทนองค์นะครับไม่ให้ สนใจเรื่องอิทธิฤทธิ์ที่ได้มานะครับเพราะต้องการให้ผู้คนรู้จัก ละรู้จักทางพ้นทุกข์นะครับ เวลาพระพุทธองค์ท่านชี้แนะผู้ปฏิบัติธรรม ท่านก็จะชี้แนะทางธรรมเพื่อให้รู้จัก พ้นทางพ้นทุกข์ แต่ถ้าพระองค์ได้แสดงธรรมให้แก่ เหล่าเทวดาก็แสดงธรรมให้ รู้จัก ธรรมและก็การปฏิบัติตัว และการอยู่ร่วมกัน เมื่อพระองค์ท่านแสดงธรรมให้แก่ประชาชนทั่วไปปุถุชนทั่วไปท่านก็แสดงธรรมเรื่องการครองเรือนทางธรรมเพราะทางโลกจะมี ทางธรรมผสมอยู่ด้วยทางธรรมและทางโลกผสมอยู่ด้วยคือความดีและความไม่ดีผสมกันอยู่ด้วยนะครับ พระองค์ท่าน ก็จะแสดงทางธรรมแสดงเรื่อง ผู้มีครอบครัวแล้วก็แสดงเรื่อง ทำเรื่องให้การครองเรือนนะครับมีพ่อมีแม่คือการครองเรือนเป็นลูกที่ดีอย่างไรอะไรอย่างไรเป็นสามีที่ดีอย่างไรเป็นพ่อแม่ที่ดีอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างเช่น แต่พระสมัยนี้ไม่ทราบนะครับว่าแสดงธรรมเป็นอย่างไรแสดงเหมือนผู้ปฏิบัติธรรมไปหมดนะครับ ทีนี้การแสดงธรรมเนี่ยนะครับ ท่านต้องรู้จักแยกแยะกันด้วยไม่ใช่ว่าจะไปรวมกันเสียหมดนะครับผมก็จะขอบอกอีกทีนะครับว่า องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ไม่รู้อย่างที่ท่านดูหมิ่นท่านหรอก ท่านรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างรู้ล่วงหน้ายิ่งกว่าพวกท่านอีกนะเพราะท่านรู้แจ้งแล้ว อดีต เป็นร้อยร้อยชาตินะครับอนาคต นะครับเป็นอีกไม่รู้กี่แสนนะครับกี่แสนปีนะครับกี่แสนกับกี่แสนกันกี่แสนพันปีเขาท่านรู้หมดแหละนะครับ เห็นไหมว่าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ท่านรู้แจ้งทุกสิ่งรู้แจ้งว่าจะมีพวกนี้มาตำหนิรู้แจ้งว่าจะมีพระเหล่านี้รู้แจ้งว่าศาสนาจะเสื่อมลงเพราะคนพวกนี้นะครับรู้แจ้งว่าจะมีคนมาดูหมิ่นทำให้พระองค์เสื่อมเสียรู้แจ้งว่าจะมีคนนี้แหละมาพูดมาว่าท่านนะครับ มากล่าวตำหนิว่าท่านรู้ตัวไหมบาปเพราะพระองค์ได้บัญญัติไว้แล้วได้บอกไว้แล้วว่า นะ ได้ชี้ไว้แล้ว <laughs> ที่ว่าเขาบอกว่าดูหมิ่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งกว่าบาปเห็นไหมครับ ตกนรกยิ่งกว่าตกนรกนะครับแล้วยิ่งเป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วยนะ ยิ่งตกนรกหมกไหมนะนี่คือยิ่งเป็นบาปหนักนะครับแต่สำหรับผมเรียกว่าตกนรกหมกไหมเนี่ยก็อวดอุตริรู้ไม่จริงนะครับนะไปปามาสท่านได้อย่างไรไปดูหมิ่นท่านได้อย่างไรนะ พระองค์ท่านยังรู้เลยว่าจะมีคนนี้ ทั้งฆราวาสทั้งคฤหัสถ์ทั้งพระทั้งชีทั้งเถรทั้งอะไรก็ช่างเถอะนะครับที่มาดูหมิ่นพระองค์ว่าไม่รู้โน่นไม่รู้นี่นะครับท่านรู้ทุกอย่างท่านเห็นด้วยญาณหมดแล้วนะครับ ท่านบอกไว้แล้ว ท่านเห็นหมดแล้วท่านบอกล่วงหน้าไว้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างขนาดรู้ล่วงหน้าขนาดท่านพระองค์รู้จัก ไปสวรรค์รู้จักว่าทั้งโลกทวีปไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทวีปพระที่ผมสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์หรือพระอรหันต์หรือผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะสำเร็จได้ต้องมาทวีปชมพูทวีปนี้เท่านั้นนะครับเพราะชมพูทวีปเป็นทวีปที่ เขาเรียกรวมทุกสิ่งไว้ที่นี่เลยนะครับ นะ แต่อีก3ทวีปนั้นจะไม่มีแบบชมพูทวีปนี้นะครับชมพูทวีปคือโลกมนุษย์นะครับโลกมนุษย์เนี่ยครับเนี่ยนะครับโลกมนุษย์นะครับ จุด ทีนี้นะครับท่านจะว่าไอ้ชมพูทวีปคืออินเดียนั่นคือจุดกำเนิดนะครับชมพูทวีปก็คือเนี่ยครับนะครับจุดกำเนิดคืออินเดียคือจุดกำเนิดแห่งการรู้แจ้งนะครับนะครับ นะครับ ชมพูทวีปก็หมายความว่ารวมนี่แหละครับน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 ะครับชมพูทวีปรวมโลกมนุษย์นี่แหละจริงๆแล้วนะครับนะครับ พระองค์ยังรู้เลยนะครับรู้ทุกสิ่งนะครับแต่กับ ผู้คนเหล่านี้กลับไปปามาสท่านว่า ไม่รู้จักโน่นไม่รู้จักนี่ไม่รู้จักอะไรหรอกครับอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับเพราะมันคนละยุคสมัยท่านรู้ได้อย่างไร แหมมีมาพูดว่าดูหมิ่นท่านว่านะครับ ไม่รู้จักพระพุทธรูปพระพุทธรูปคือ รูปแทนองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่บัญญัติเอาไว้ใน พระไตรปิฎกเพื่อไม่ให้ผู้คนยึดถือหรือว่ากราบไหว้ รูปองค์ของท่าน เพราะจะไม่สามารถบรรลุธรรมหรือจะไม่สามารถ เจอทางพ้นทุกข์ เพราะถ้ามัวกราบไหว้ก็จะไม่ไปปฏิบัติธรรมคิดว่าพระองค์อยู่ใกล้เสมอก็สบายแล้วไม่ใช่นะครับมันเสื่อมเร็ว ถ้ามัวแต่กราบไหว้เนี่ยคนกราบเห็นแต่พระองค์ก็จะเสื่อมเร็วแต่ถ้านึกถึงธรรมมันจะอยู่ในใจ นะครับถ้าธรรมที่ท่านสอนไว้ได้อ่านได้ศึกษาแค่เพียงแค่ผ่านได้อ่านสักนิดก็จำจนถึงใจแล้วครับ นะครับ ถึงไม่บรรลุธรรมก็มีธรรมอยู่ในใจเลยนะใช่ไหมเห็นไหมครับ แต่พวกที่ปฏิบัติธรรมอ้างว่าปฏิบัติธรรมนะ ข้าปฏิบัติธรรมนะเนี่ยพวกนี้นะปฏิบัติคือเดินตามรอยองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องละแล้ววางแล้วไม่มีแล้วนะครับไม่มีของกูแล้วไม่มีพวกกูแล้วนะครับ แต่พระเนี่ยหลายๆรูปหลายๆองค์ท่านไม่ได้ประกาศเป็นพระพัฒนาก็พัฒนาไปนะครับเพราะมาศึกษาธรรมพัฒนาใช้ความดีของตนใช้ความสามารถของตนไปพัฒนาทั้ง ทางธรรมนะครับ ทั้ง ผู้คนทั่วไปคือเรียกว่าช่วยเหลือสังคมทั่วไปนะครับ แต่พระที่ไหนที่สำนักไหนที่อ้างว่าปฏิบัติธรรมแล้วนะครับ แต่ปฏิบัติธรรมไม่มีของกูไม่มีของมึงไม่มีนี่ของกูไม่มีประอวดหน้าของกูทำโน่นทำนี่กูไม่มีแล้วบุละแล้วอะไรเงี้ยนะครับไม่มีกูแล้วไม่มีตัวตนแล้วอันนั้นมันไม่ถูกต้องมันผิด นะครับมันไม่ถูกต้องนะครับ ท่านไปปรามาสไปดูหมิ่นพระองค์ได้อย่างไรว่า ไม่รู้จักพระพุทธรูปไม่รู้จักอะไรเลยสมัยนี้ท่านรู้แจ้งรู้ว่าท่านจะเกิดมาด้วยรู้ว่าพวกที่ปรามาสท่านจะเกิดรู้ว่ากลุ่มพวกนี้จะมาเกิดนะครับรู้หมดทุกอย่างท่านเลยแสดงธรรมไว้ท่านเลยบอกธรรมมันจะเสื่อมลงนะเพราะคนเหล่านี้แหละนะ เข้าถึงธรรมไม่จริงแต่อ้างว่า รู้แจ้งแล้วนะอ้างว่ารู้แจ้งแล้วแต่รู้ไม่จริงครับเนี่ยเสื่อมเพราะคนพวกนี้นะ ขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังดูหมิ่นได้ พวกท่านท่านทั้งหลายนะท่านเอาคำสอนของพระองค์ไปฝึกไปปฏิบัตินะ สอนทั้งนั้นแต่ท่านกลับไปดูหมิ่นเท่ากับดูหมิ่นอาจารย์ใหญ่ นะว่าไม่รู้จักพระพุทธรูปไม่รู้จักรถไม่รู้จักอะไรมาทั้งนั้นนะครับ ท่านรู้แจ้งไปแล้วตั้งแต่ท่านยังไม่เกิดกันเลยนะ ท่านรู้ไอ้นี่จะมาเกิดไอ้นั่นจะมาเกิดไอ้นี่จะแต่ท่านพูดไพเราะนะท่านพูดท่านรู้หมดแต่ท่านไม่พูดไม่บอก นะครับเห็นไหมครับ ไปดูหมิ่นไปปรามาสพระองค์ได้อย่างไรนะครับท่านรู้จริงหรือท่านบรรลุจริงหรือท่านเข้าถึงธรรมจริงหรือท่านละวางจริงหรือพระองค์ไม่ต้องการให้ผู้คนกราบไหว้รูปแทนพระองค์ในสมัยนั้นเพราะ ต้องการให้ผู้คน เข้าถึงธรรม ไม่ต้องกราบไหว้ด้วยแต่ปฏิบัติตามที่พระองค์ชี้แนะจะสามารถบรรลุได้จะสามารถพ้นทุกข์ได้ ครับ หนี หาทางพ้นทุกข์ เพราะท่านน่ะรู้แจ้งแล้วจึงมาบอกนะครับ นี่แหละครับท่านดูหมิ่นท่านบาปท่านปามาสนะครับ พระองค์ท่านรู้บุคคลเหล่านี้บุคคลประเภทนี้คนน่ะมีเป็นวัวสี่เหล่าความคิดก็สี่เหล่านะครับ ผู้คนก็สี่เหล่าจิตใจก็สี่เหล่าท่านน่ะเป็นวัวเหล่าไหนดูหมิ่นปามาส องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า